อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพิคิกแล้วเช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบเย็นวันนี้เออน่ากดเข้าเกมอะไรมาดูซะก่อนนี่ Sweet Bonanza นะครับนะช่วงนี้นะเห็นหลายคนกลับมาเล่นกันแล้วพี่คิงว่ามัน มันหายไปพักนึงแล้วนะกระแสเกมนี้ช่วงนั้นเราเล่นกันก็รู้สึกว่ามันพอได้แหละแต่ก็ไม่ได้จ่ายดีมากนะช่วงนี้เห็นเขากลับมาฮิตกันอีกแล้วสำหรับภาคนี้นะย้ำว่าภาคหนึ่งพันด้วยเออนะแล้วก็ พี่คิงว่าก็จ่ายยากอยู่ดีโดยเฉพาะถ้าให้เล่นเกมนี้นะพี่คิงว่าซุปเปอร์ไม่ค่อย work แม่งซุปเปอร์แพงเกินนะแล้วก็รู้สึกว่าแม่งพอจ่ายก็ไม่ค่อยสูสีเกม ภาคคูณพันเนี่ยพี่คิงเคยบอกไปแล้วถ้าซุปเปอร์จะถ้าจะเล่นจริงๆเกมจรวดน่าจะ work สุดแล้วส่วนเกมอื่นก็นะกลางๆไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่มากเกมนี้ก็ยังถือว่าซื้อซุปเปอร์ได้แต่พี่คิงว่าซื้อธรรมดาดีกว่านะเพราะเท่าที่กูดูเนี่ยคูณพันแม่งก็ไม่ค่อยจะตกหรอกนะแต่มีคนวันนั้นพี่คิงเคยเอาไว้ดูแล้วใช่ไหมที่มันตก สามสี่ รอบติดนะแต่ย้ำว่าไม่ใช่ของกูนะ เออไม่ใช่ของกูแล้วบอกก่อนของ เอฟ ซี นะไม่รู้เล่นยังไงคูณพันตกสองสามรอบไปเรามากันเป็นยี่สิบรอบไม่เคยได้เลยคูณพันแต่เคยเห็นแล้วนะ แต่มันไม่คำนวณเออมันก็กวนตีนอยู่เกมนี้นะอ่ะมา ดูซิ มันมาจริงหรือเปล่าเกมนี้ไม่ค่อยจะอินเท่าไหร่พี่คิงว่าช่วงหลังๆมันจ่ายยากนะแต่ก็ดีกว่าไอซุดอ่ะเพราะว่าก็อย่างน้อยก็ดีกว่าไอซุดที่เราเพิ่งไปมาเมื่อวานเนี่ยจ่ายยากชิบหายอืม ดูซิ อืม อืมโอ้ยคำนวณดีอยู่นะปั๊บไหมปั๊บไหมอะโต้ยช่องเหลือเยอะแยะนึกว่าจะลงอือ เอ้ยคำนวณได้อยู่ ตุ๊บตับตุ๊บตับมาอยู่นะนี่อือ เออ เออเออไอ้ยาเกือบไปเกือบไปเกือบแล้วเกือบได้เสียว อืมอืม อืม อืม โอ้โห อ่ะถือว่าไม่แย่นะเท่าที่ดูคำนงคำนวณก็มีอยู่ในกำไรอยู่สี่บาท เหมือนที่บอกไปมันซื้อซุปเปอร์เกมนี้ โหดเกินห้าร้อยนี่คือ bet บาทนี่คือหมด max นะเพราะฉะนั้นเราเล่นธรรมดาก่อนเดี๋ยวถ้ามีกำไรเดี๋ยวเราอาจจะซื้อซุปเปอร์กันสองร้อยพอมา เกมนี้จริงๆพี่คิดว่าไม่ต้องซื้อซุปเปอร์ก็ได้นะเพราะคูณมันก็ถ้ามันจ่ายจริงๆคูณดีๆก็ได้แล้วแหละไปลุ้นเอากับคำนวณดีกว่านะอุ๊ยไอ้ยังไม่ได้เลยเหรอ เอออ่ะโอเค ไม่นะ อืมโอ้โหไอ้ยี่ห้าหมุนศูนย์บาท อืมกูดูทรงดีผมแล้วเหลากูดูทรงดีผมแล้วเหลา อืม เออ กูละท้อเลยเจอบาทห้าสิบไปตัดโอ้ ไปหาจ่ายแบบนี้ เออ เกมไหนที่ เอฟ ซี ว่ามาเนี่ยนะกูมาทุกทีนี่กูโดนทุกทีเลยนะดู โอ้โห สิบห้าหมุนคำนวณทีเดียวโอ้โหดูได้สักโอเคแม่นะยังแถมวันนี้ฟรีสองรอบไปตัดมึงดูไม่มีคูณเลย อืม สุดยอด สุดยอดไปเลยลูกพี่โอ้โห โอ้โห คูณเคินหายไปไหนหมด ไอ้เหี้ยคูณหายเลย เอา ยังดียี่ห้ายังตกมาเตชะบุญ เออกูยังรอดโอ้โหดี ดี ไอ้เหี้ยโอ้โหยี่สิบหมุนมึงคำนวณอยู่ทีเดียว สุดยอดไปเลยโอ้โห ขาดทุนสามสิบกว่าแม่เจ้าคำนวณอยู่ทีเดียวจริงๆคูณยี่ห้าเมื่อกี้ที่เหลือไอ้เหี้ยคำนวณแบบ น่าด่ามากอืม มา ห่วงของฟรีก่อนแล้วกันมา โอ้แต่ด้านนอกเมื่อกี้คำนวณดีอยู่นะเอาจริง เนี่ยดูเออ เออ ด้านในนี่คนละเรื่องเลย เออเออ เออ อุ้ยแม่เอ้ยสามตัวลง เฮ้ยเออโอเค เออ เออ อืม อืม ก็ถือว่ามีคำนวณนะแต่ก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีกว่าด้านในอะกูว่าด้านนอกเนี่ย อืม โอเคขาดทุนเล็กน้อย มันซื้อซุปเปอร์ไม่ไหวว่ะเฮ้ยอ่ะสองร้อยเหมือนเดิม ทำใจซื้อไม้แพงไม่ลงยังไม่มีกำไรเอาแค่นี้ก่อนอย่างน้อยก็ได้สองไม้ อืมโอ้แต่มันว่าวเยอะนะดูดิเออ อือหือสองบาทอุ้ยอ่าคูณสิบโบ๊ะโอ้โห แปดสิบตังค์ พ่อมึง อืมคูณสอง กล้วยอ่ะ มีอ่ะ แม่เอ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งไม่ได้ อืม ว่ารอบนี้โดนแล้วแหละ เออ เอ้ยไม่ลง อืมเรียบร้อย อืม เรียบร้อยไม่มีอ้าโอเคโอ้ย free spin แถมสองรอบเลยเว้ย โอเค โอ้แต่เราซื้อสองไม้ free spin แถมสองรอบเลยนะ โอ้โหคุณยี่ห้า กล้วยชมพูโอ้ โอ้คำนวณน้อยมากเลยไหมครับ อืม เรียบร้อยไอสัตว์ ไอสัตว์เลย โอ้โหคำนวณเยี่ยมมาก อืม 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 เอ้ย เอ้ย ลงสักทีไหมลูก ลงมาสักทีมาของฟรีไม่มีเลยเหรอ โอ้โห อืม กูว่าโดนเหลากูว่าโดนเหลา อืมอ่ะ อุ้ยโอ้โหยังได้ดอกเดียว อืม ตาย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 กูตาย เจอแบบนี้โอ้โหไหมครับไอ้เหี้ยว่าวกระจุย โอ้คนละเรื่องคนละราวกับรอบที่แล้วรอบที่แล้วเรายังเห็นคำนวณอะไรบ้างนะรอบนี้คือมาว่าวทิ้งเลยตัดดูแอปเปิล โอ้โหคูณสาม อืมกล้วยเอาหุ่นเอาหุ่นเอาหุ่นเออเอามาคูณตกมาดิอืมแม่งได้แค่หก ปั๊บ มายังได้ไหนสุดยอด เฮ้ย เนี่ยพอคูณเยอะๆมายังมาว่าวเรียบร้อยป่ะครับ ไม่เห็นดีเลย เอา อ่ะห้าสิบหมุนลุ้นเข้าฟรีแม่นะ อืม อืมไอ้ยา ไอ้ยาเฉียดเจียด อืม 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 ลงสักรอบไหมลูก สักรอบไหมเร็ว อือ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 หือ สามตัวก็มาบ่อยอยู่นะจริง แต่ก็ลงยากแหละกูว่าดูทรงอืม อุ้ยเอาโดย ทุนไม่ลดนะเนี่ยแต่ก็ เขาลดนิดหน่อยแต่ก็ โอ้โห มันจะไม่เข้าสักรอบนึงเลยเหรอ อืม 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 เออ โอ้โห สองตัวหาย scatter หายแล้วว่ะ อืม ไอ้ยาไม่ work เลยไม่ work เลยไม่ work เลย อืม อืมอืม อืม อืมหือเรียบร้อยป่ะครับ เอาพืชดี ไอ้ยาไม่ work เลย จ่ายยากมากเท่าที่ดูคำนวณน้อยมากเลย อืม คือ bet บาทแม่งล่อไปห้าร้อยแล้วเนี่ยดู หรือเราเติมสักสามร้อยแล้วเราหวด bet สามดูสักไม้ อ่ะเปลี่ยนเอาเป็นเป็นสามดีกว่าสามร้อยสักไม้ถ้าไม่ไม่จ่ายแปดร้อยก็พอรู้เรื่องแล้วก็แยกย้ายกันดีกว่านะอ่ะแป๊บนึงไหมครับเดี๋ยวไปกินเติมเพิ่มแป๊บนึง มาสามร้อยสุดท้าย ชี้ชะตาไปเลยไม่ต้องปั่นไม่ต้องเปิ่นอะไรแล้วนะ ซื้อเลย ไม่จ่ายก็แยกย้าย ได้ทุนกลับกูก็เลิกเหมือนกันนะบอกเลย มาอยู่นานมาอุ้ย อุ้ย อ่า อ่า กลับเข้ามาแล้วซื้อแล้วแตกอย่างนี้เดี๋ยวจะมีคนบอกออกไปปรับสูตรมาอีกแล้วนะครับ เชื่อกูเออ เออเพื่อเพื่อ ปึ๊บโป๊ะอ่า เพื่อเพื่อ แม่ ก็จะจ่ายสัตว์ห้าไม้อืม แต่กูดูทรงว่าไม่แน่ ไม่แน่ก็โดนเหลาอุ้ยคูณยี่ห้า ไอ้ไอ้ยา ได้ดอกเดียว โอ้ แต่เนี้ยมึงดูซื้อห้าไม้นะคูณร้อยคูณพันไม่ตกเลยนะ ว่าเจ้าอืม อืมอืม แม่นะ ดีจะได้เซียววิไอ้สัตว์โอ้โหกำไรยี่สิบบาท สักกะหมามากอืม อืม อุ้ยโอเค ไม่ขอกำไรก็ได้เพื่อนขอทุนกูคืนก็ได้เพื่อนครับ นะแล้วเราจะจากไปโดยดีไม่ดื้อดึงแต่อย่างใดไอสัตว์มึงว่าวหมดนั่นอย่างงี้ เอาอะไรมาเหลือ เออ เออดีสิบหมุนศูนย์บาทไอสัตว์โอ้โห ให้ตายเถอะจอร์จ อืมสุดยอด เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยกูประชดไอสัตว์กูประชด โอ้เหลือสามหมุนแล้วมั้งครับ เรียบร้อยจริง ไอ้เหี้ยคำนวณแทบไม่มีเลยอ่ะดูแล้วมึงดูคูณแม่งไม่ตกเลยสัตว์อืม โอ้ ไปเถอะ ไปเถอะ ยอม โอ้โหแปดร้อยไม่ได้ลุ้นอะไรเลยจ่ายยากอ่ะไหนใครบอกว่ามาว่าเหี้ยดู อืม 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 free spin ช่วยด้วย ช่วยสักทีหนึ่งเร็วเออช่วยสักทีหนึ่งเร็วไอ้ความหวังหมู่บ้านโอ้โหแม่งลงมาสามตัว ไม่ได้แล้วแหละดูทรง อืม อืม โอ้โห ยอมไหมครับยากยากยากคำนวณน้อยมาก น้อยแบบน้อยเลยอ่ะ อืม อืม จบสิ้นจบสิ้น เรียบร้อยไปแล้วแปดร้อยไม่ได้ลุ้นอะไรเลยมั้งครับนะกำไรไม้เดียวเมื่อกี้คือยี่สิบหกบาทไอ้สัตว์จ่ายยากมากห้าไม้ไม่กำไรสักไม้หนึ่งเออ หรือต้องจำเป็นต้องซื้อซุปเปอร์แต่พี่คิดว่าแม่งไม่ต่างกันหรอกดูจากคำนวณแล้วเยี่ยว่าวกับจุย ว่าเป็นสิบหมุนอ่ะมึงคิดดูแถมฟรีทุกไม้จริงแต่เยี่ยมึงดูสิบห้าหมุนยี่สิบหมุนแม่งว่าวไปเป็นสิบเลยไม่ผ่าน เออแต่มีคนเล่นแตกอยู่นะพี่คิงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่งไม่เหมือนกันเลยไอ้สัตว์มึงดูคนละ feel กันเลยนะอ่ะโอเคไหมครับนะไม่ไหวพี่คิงว่าไม่ผ่านนะเออใครว่าผ่านก็แล้วแต่ดวงแล้วกัน กูก็ยูยอมอย่างนี้ไม่ไหวไม่จ่ายจริงนะอ่ะโอเคไหมครับนะค่อยว่ากันรอบกลางคืนแล้วกันเดี๋ยวอาจจะมาจัดอีกรอบนึงนะแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนที่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ